โปรโมชั่นแรงเข้าทุกช่วงทุกช่องทุกรายการที่ขายมานะครับไม่ว่าจะลดราคาหรือมีของแถมมีปกติครับแต่ข้อดีคือร้อยสายแรกที่มือไวใจเร็ววันนี้มีของแถมพิเศษเพิ่มทันทีครับของแถมจะเป็นอะไรคุณจอห์นสันเทวินรออยู่แล้วครับ
และด้านหลังของผมนะครับมีของแถมพิเศษให้เลือกทั้งหมดหกแผ่นป้ายเปิดเจอสินค้าอะไรรับไปเลยครับสำหรับหนึ่งร้อยสายแรกฟรีทันทีครับ
และตอนนี้นะครับป้ายที่พี่จอห์นสันเลือกคือป้ายหมายเลข
คุณเชนครับ
ครับ
ผมขอพิเศษกว่าหกแผ่นป้ายนี้ได้ไหมครับ
เอาถ้าพี่จอห์นสันขออย่างนี้ได้นะครับวันนี้ขอเชิญป้ายพิเศษจากคุณทรายพกามาศครับผม
โอ้โห
มาเลยนะฮะนี่วันนี้ถือว่าใครที่เปิดเจอนะขอบคุณคุณทรายด้วยนะครับเปิดเจอถือว่าโชคดีมากครับเพราะว่าร้อยวันพันปีมีครั้งเดียวเลยที่ของแถมจะมาหือมามากๆเป็นป้าย special นะครับและวันนี้ของแถมป้าย special นั่นก็คือ นี่ฮะเป็น
เฮ้ย
Cerigi สามขวดนะฮะ
คุณเชนยังเหลือยังเหลือ
สามครับ มีก่อนฮะสามขวดไปฮะ หกขวดนี่ของแถมนะครับไปครับ
เฮ้ย ยัง
โอ้โห
ยังโอ้
แถมเก้าขวดเลยนะเป็น
ย
Cerigi นะครับคอลลาเจนแบบเม็ดของอามาโดเก้าขวดกินได้เก้าเดือนนะครับวันนี้ของแถมพิเศษมากจริงๆแถมทีเดียวเก้าขวดนะครับร้อยสายแรกหยิบมือถือรอเลยนะครับ
และโปรโมชั่นหลักคืออะไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้โหนี่ครับของแถมมามาแบบนี้เคยเจอไหมครับคุณบี
ไม่เคยเลยนะคะ นี่แถมหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ใจแล้วยาวเป็นตัวหนอนแล้วนะวันนี้นะครับสงวนสิทธิ์แค่หนึ่งร้อยสายแรกเท่านั้นนะครับที่จะได้ของแถมกินได้เก้าเดือนไปฟรีๆนะครับเพราะวันนี้ครับเราอยู่กับ
อู้ อู้
Cerigi นะครับหรือหลายคนเนี่ยนิยามว่าเป็นคอลลาเจนกลูต้าแบบเม็ดของอามาโดนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าโอ้ไม่สะดวกชงคุณบีคือชงกันไปเนี่ยชงบ้างลืมบ้างนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพกใส่กระเป๋าไม่ได้แต่ตัวนี้หนึ่งขวดบรรจุสามสิบเม็ดกินได้หนึ่งเดือนกินทุกวันครับมาในรูปแบบเม็ดตอกแบบนี้เลยต่อเข้าไปขึ้นเม็ดแบบนี้เลยนะครับซึ่งสิบห้าชนิดเนี่ยก็มีตั้งแต่
อ้าว ค่ะ
L-glycine L-cysteine L-glutamine แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีคอลลาเจนไตรเปปไทด์นั่นเองมี ceramide ครับจากจมูกข้าวด้วยนะครับและยังมีสารสกัดจากทับทิมเปลือกสนเมล็ดองุ่นนะครับและยังมีวิตามินซีวิตามินอีวิตามิน บี หก วิตามิน บี สอง แล้วก็ zinc อีกนะครับต้องบอกว่าพี่บีเนี่ยเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจเลยก็อยากจะดูแลตัวเองออกกำลังกายทานอาหารครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทาน Cerigi ใครอยากได้แล้วกำลังจะเปิดโปรโมชั่นแล้วครับหนึ่งขวดมีสามสิบเม็ดเราเปิดตัวอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเป็นวิตามินที่เป็นคอลลาเจนแบบเม็ดแบบนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทผมถือว่าคุ้มค่ามากๆนะแต่อย่างที่บอกว่านี่ที่วางอยู่ตรงนี้คือของแถมนะแต่วันนี้จัดโปรโมชั่นแบบนี้ดีกว่าครับหนึ่งขวดสองขวดสามขวดเนี่ยเป็นโปรแกรมสามเดือน
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้ทำราคาไปเลยสามขวดลดเหลือกลมๆครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นแล้วแถมไปเลยอีกเก้าขวดครับผมถ้าพร้อมแล้วซื้อสามแถมเก้าทั้งหมดได้โหลหนึ่งจ่ายแค่ หนึ่งพันแปดร้อย ครับโทรมาได้เลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับตัวเลขมันเป็นยังไงนะทดไม่ทันแล้วนะครับหารให้ดูเลยถ้าเอา
โอ้
หนึ่งพันแปดร้อย หารสิบสองเนี่ยมันจะเหลือขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้หยิบมือถือขึ้นมาจากเก้าร้อยเก้าสิบบาทหั่นไปเลยเหลือขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นซื้อสามแถมเก้าไปเลยนะครับสิบสองขวดแบบนี้คุ้มค่ามากๆครับโทรมาเลยที่
อุ๊ย
หนึ่งส สี่ ห้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโด ครับหลายคนบอกว่าอ้าวเอ้ยเพิ่งซื้อไปเองสามขวด
ค่ะ
พันแปดร้อย อย่างมากซื้อสามแถมสามแบบนี้อยากได้ทำยังไงดีพี่บีสามแถมเก้าแบบนี้แต่จองสิทธิ์ไว้ก่อนแบบนี้ทำยังไงดีคะ
ง่ายๆเลยค่ะวันนี้โทรเข้ามาแจ้งแค่สามอย่างชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวรอให้ของไปส่งถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินกับเรานะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเซตนี้แต่โทรมาก่อนที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด อามาโดค่ะ
ถูกต้องนะครับแล้วหลายคนบอกว่านี่แหละโอนเงินไม่เป็นขี้เกียจจดเลขบัญชีอย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องเลยนะแต่อันนี้ง่ายกว่าคือโทรกันแล้วโทรตรงจากที่บริษัทแบบนี้ได้ของจริงแน่นอนนะครับ
ได้เวลาของเรากินคอลลาเจน
เฮ้ยเธอหมากัดกันหน้าบ้านเดี๋ยวมันโดนกัดเดี๋ยวมันเจ็บ
เฮ้ยอะไร เอ้า ก็ปล่อยมันไปดิแกหมากัดกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา
ไปไม่ต้องทำอะไรนะไปไป ช่วยดูโทรศัพท์ให้ป้าหน่อย
ค่ะป้า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมป้าหนูขอชงคอลลาเจนแป๊บนึง
ดูแป๊บเดียวเองหลานเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวป้าจะรีบอ่ะ
ให้แล้วค่ะป้า
โอ้โหเก่งจังเลยขอบใจนะ
ค่ะ โอ้ยอะไรอีกเนี่ยใครโทรมาเนี่ยงานก็ส่งครบแล้ว สวัสดีค่ะ มิจฉาชีพ
โวยวายอะไรอยู่จ๊ะหนู อยากกินคอลลาเจนแต่ไม่มีเวลาชงใช่ไหม
ใช่ดิพี่วันนี้วุ่นวายไปหมดเลย
เออ เอาอย่างนี้ดูพี่วันนี้พี่มีนี่เลย Cerigi ตราอามาโดนี่คือคอลลาเจนแบบเม็ดตอกหนึ่งขวดเนี่ยมีสามสิบเม็ดกินได้หนึ่งเดือนวันนี้มีโปรโมชั่นแรงด้วยนะ
ปกติหนึ่งขวดเนี่ยราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทถ้าเกิดว่าซื้อสามขวดก็คูณไปนะ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่ถ้าวันนี้ใครโทรทันลดให้เลยเหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทอืมและยังไม่พอแถมฟรีอีกเก้าขวดรวมทั้งหมดเนี่ยสิบสองขวดหรือว่าหนึ่งโหลกินได้หนึ่งปีจ่ายแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเอง
หารเฉลี่ยออกมาให้แล้วนะตกขวดหนึ่งแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาเบาๆที่สำคัญนะทาน Cerigi แล้วเนี่ยต้องทานอาหารครบห้าหมู่ด้วยพักผ่อนให้เพียงพอและก็เสริมด้วย Cerigi ตราอามาโดแบบนี้เป็นประจำทุกวันอยากได้ยังหนู
พี่บอกหนูมาเลยว่าหนูต้องซื้อยังไง
หยิบมือถือขึ้นมาเลยจ้ะแล้วกดมาเลยที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือทาง ไลน์ แอด อามาโด
หลายคนบอกว่าโอ้พันแปดโหลหนึ่งซื้อไม่ไหวขอปลดล็อกเลยละกันหกขวดจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ตกขวดหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาทก็ยังคุ้มค่าอยู่โทรมาเลยนะครับหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด อามาโด ครับ
ง่ายๆเลยค่ะวันนี้โทรเข้ามาแจ้งแค่สามอย่างชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวรอให้ของไปส่งถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินกับเรานะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเซตนี้แต่โทรมาก่อนที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด อามาโดค่ะ
ถูกต้องนะครับแล้วหลายคนบอกว่านี่แหละโอนเงินไม่เป็นขี้เกียจจดเลขบัญชีอย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องเลยนะแต่อันนี้ง่ายกว่าคือโทรกันแล้วโทรตรงจากที่บริษัทแบบนี้ได้ของจริงแน่นอนนะครับตัวเลขมันเป็นยังไงนะทดไม่ทันแล้วนะครับหารให้ดูเลยถ้าเอา
โอ้
พันแปดร้อย หารสิบสองเนี่ยมันจะเหลือขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้หยิบมือถือขึ้นมาจากเก้าร้อยเก้าสิบบาทหั่นไปเลยเหลือขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นซื้อสามแถมเก้าไปเลยนะครับสิบสองขวดแบบนี้คุ้มค่ามากๆครับโทรมาเลยที่หนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado ครับหลายคนบอกว่าโอ้พันแปดร้อยโหลหนึ่งซื้อไม่ไหวขอปลดล็อกเลยละกันหกขวดจ่ายเพียง
ฮะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
อุ้ย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ตกขวดหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาทก็ยังคุ้มค่าอยู่โทรมาเลยนะครับหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
อุ้ย
ไลน์ แอด Amado ครับย้ำรอบสุดท้ายครับซื้อสามแถมห้าแถมหกแถมเจ็ดแถมแปดแถมเก้าไปเลยจะคุ้มกว่านะครับซื้อสามแถมเก้าคุ้มกว่าแน่นอนนะครับตกขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบโทรมาเลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด Amado นะครับทั้งหมดนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้ววันนี้หนึ่งร้อยสายที่มือไวใจเร็วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ